ฮะ
เอ้
ฮะ
บุโนมาเอ้
ปิ๊กน้ำดอก
เออเดินละไปเหียลิ
อุ้ย
ได้ละลืมไปเหีย
ลืมไหมอะ
แม่แต่งยัง
ตาหีตาหีน่ะแตงขาว
แต่งหีเอากี่อัน
ใจเนี่ย
ฮะ
สี่อัน
สี่อัน
สี่อัน5 บาท
อ่ะ อามอันกะ
ห้าก็เป็นห้ามะกะ
แถมไหมแถมอันหนึ่ง
แรมเออ
อ๋อ
เฮ้ยเบื่อ บอกต้อง อุ้ยตกโจอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่ามาใจดีใจน่ะ เออน่ะ โอ้ก็ว่าไม่อย่างมันนุ เนาะ
ไปยอมใจวันนี้
ได้ตายมา โอ้ดีไม่ใจน่ะ
เออ
ตาย